สวัสดีครับ วันนี้สายเหงาก็จะมาทำคลิปกันใหม่นะครับ แวะมาหว่านปุ๋ยทุ่งนาครับดูครับ นี่เป็นทุ่งนาผมทั้งหมดเลย นี่ครับ วันนี้ครับนี่ผมเอารถน้องผมมานะครับ แต่มันเปื้อนมากครับ เอามาทุ่งนานะครับ ใครที่อยู่แถวกรุงเทพก็ไม่รู้หรอกครับ แต่ผมจะบอกมีข้อหนึ่งครับ คือน้องผมมันรักรถมากเลยครับคันนี้ แล้วมาดูกันนะครับ ผมจะเอารถมันไปทำอะไรไปติดตามต่อ มามามาดู เราจะเอาลงไป ทำยังไงกับ รถมันนะครับ มามาเป็นรถน้องผมเองครับ มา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 ดู ถ้ามันมาเจอรถมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ
เจ้าเซียนบัดนั้นบ่
ไป
ดึงตูดดึงตูด
รถตูดรถตูด
ดึงไว้ดึงไว้
อ๋อกูต้องมาจับ
ดึงตูด ดึงตูด
ดึงตูดวะ
<laughs>
โอ้ยให้มันจุเด้
ยกหน้าลงนะ
เบาเบาเบา เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
งานนี้มีร้อง
น้องพี่ต้องเข้าใจมึงไทยมันเห็นดิซ่าได้ไหม
เห็นสัตว์แล้ว
เห็นรถมันด้วยเด้อ
โอ้โห
รถแบบนี้แหละชอบ
ไปออก
ไว้ตามตามขึ้นลงน้ำเลย แจ๋วเฮ้ยแผกน้ำมามึงก่อนเด้อเด้อ
<laughs> เจอแน่
นี่พอบอกว่า
มันก็ตัดก่อนแล้วก็ตุ๊ดไปข้างหน้า
อันนี้พอบอกว่า ไปยังไงเราถ่ายมาเดี๋ยวมันจะเห็น
โอเค
เดี๋ยวเจ้าเก่าลงขี้ตมนี่เลยนี่
เปิดบ่บ่ได้นะ
ไม่ได้ มาไหม
เอาเสื้อเอาเสื้อตะการลาย
เอาครับ อะไรวะ
มันบ่มีหูดีมันโต
เอาละครับรถมันก็ลงมาถึงนี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา แต่งรถปลูกผักกันนะครับ
ไปไปพุ่นน้อง
มาครับมาดูเริ่มกันเลยทีมงานครับทีมงานเราเยอะครับ มาครับลุย
ไปไปถือถือก่อนถือก่อน
โอ้ตุ่มนี่พี่จำไหม
ไม่ต้องเลยนะ
เฮ้ยมาแม่ทีมงาน ผมกำลังหาขี้ตมอยู่ครับ ทำอะไรก่อน
อย่าดึกบ่
โอ้
อะไรก็ ดูมันถ้าเราเรามาดูปฏิกิริยามันนะครับมันจะเป็นยังไงครับพวกผม ทีมงานเร็วกว่านี้ครับทีมงาน ตอนนี้เราใช้ให้มันไปเอาน้ำมานะครับเพราะพวกเรา มาหาลงเบ็ดกันนะครับ เราต้องปลูกผักใส่ด้วยปลูกหญ้าเป็นแปลงผักแปลงผักนี่ไงครับ
ไม่ได้ มันน้อย
แล้วก็เปีย ว้าว
ผมไม่รู้เรื่อง
ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
แล้วก็ถ่ายรูปไว้
โอ้ตก
โอเคครับ
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว
นี่ครับรถแปลงผักของเรา มันก็ยังจะ มี แต่ผมมีคำเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สนิทอย่าทำเดี๋ยวโดนต่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูช็อตต่อไปครับ มันมานู่นแล้วครับ เห็นไหมครับ มันมานู่นแล้วครับ <laughs> เราดูปฏิกิริยามันนะครับ มันจะทำยังไงครับ แจ๋ว
มาถึงแล้วครับ พาเด็ก
ลึกไร
หลัง
รถค่อยนะ
ไปเห็น
โอ้
ไปไป
เชื่อตั้งแต่ไกล
ไปเห็น
โอ้ ป้า ดเนาะ
ไปเห็น
เป็นโหดหลาย
มันนี่จะเห็นฮะ
โอ้ โอเคนะ
Run.
เจ้าเที่ยวกันละ ว้ารถกู มา ลงมา ลงมารับกรรมเลย ระวังไว้ระวังไว้ไปกัน เอาเอารถเลย เอาพี่ เอารถพี่
ตามติดชีวิตคนโดนแกล้งครับ
โอ้ มึงหามึง นี่มันเห็นมือ
ไปมาพี่มาพี่ มารับกรรมเลย มาไปเฮ็ดนะ มา มาดิ มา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  โอ้ลูกคือไหนวะ เรียกแท้ มึงไว้เด้อ มามามาเอาลงขึ้นวะ โอ้ลงขึ้นไหนวะ
จูเนาะ
ลงขึ้นหน่อยเลย โอ้ พอละพอละ รีบเทวารถกู
โอ้
มาเลยแม่ มาเอารถขึ้นนะ
พูดกับท่านผู้ชมกันครับพูดกับท่านผู้ชมกันครับ
แม่งไว้เลยคลิปหน้านะ เดี๋ยวสิโดนเดี๋ยวสิโดน
แล้วเก่งปะครับ
จะเอา นิสสันมาสีดำนะมาลงหนองนี่เลยพี่น้องเลย โอ้ จังขนาด โอ้ มาเร็วๆล้างก่อนล้างก่อน เฮ้ยอย่าลงไปโทรศัพท์ตกไว้
Run.
น่าเกลียดเลย น่าเกลียดเลย ว้าว
แล้วเราเด้เฮ้ยโทรศัพท์เด้อแล้วเราก็มาสัมภาษณ์น้องเราดีกว่าครับโทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์ใจโทรศัพท์ใจ
โทรศัพท์ แบบนี้ผมไม่เรียกน้องแล้วนะครับ ผมเรียกคู่อริไปแล้วครับ ถ้าข้างหน้ามีอย่างนี้นะครับผมจะเอารถมาหนักกว่านี้นะครับคอยดูครับ มาดูครับคำเตือนผมถ้าไม่สนิทอย่าทำมันน่าจะโดนกับปั้นนะครับมามา มา มาสัมภาษณ์น้องผมก่อนนะครับ ว่าไงครับน้องนุ่ง เอาครับ และคลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ครับมาดูมันจะบอกอะไรครับ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ มาต่อย อ่า
หอยยะหอย
คนตอนนี้คนคนคนดูเรานี่ไปกด subscribe เยอะมากนะ